สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขันสนุกเกอร์รายการ German Masters 2024 ณ เทมโปโดม เมืองเบอร์ลิน ประเทศเยอรมัน แชมป์เก่าปี 2023 อาลีคาร์เตอร์เอาชนะทอมฟอร์ด 10-3 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม โรเบิร์ต มิลกินส์ เงินรางวัลแชมป์ 80,000 ปอนด์ รองแชมป์ 35,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ ผลแข่งวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 รอบชิงชนะเลิศใช้ระบบ 10 ใน 19 เฟรม แบ่งเป็น 2 ช่วงเวลา 2 ทุ่มและตี 2 จัดทำพบสีเจียฮุย สำหรับสีเจียฮุย เป็นการเข้ารอบชิงชนะเลิศครั้งแรกตั้งแต่เล่นอาชีพมา 2 ปี แต่เทิร์นโปรมาแล้ว 5 ปี ก็มีบางช่วงที่หลุดโปรหายไปพักหนึ่งแล้วกลับเข้ามาใหม่ ในชั้นหนึ่งช่วงแรกต่างคนต่างอย่างเชิง แล้วแต่จังหวะการแทงเสมอกัน 2-2 เฟรม หลังพักเบรก 15 นาที จัดทำแทงเก็บแต้มโกยแนบ 3 เกมรวดขึ้นนำไปก่อน 5-2 เฟรม เกมที่ 8 สีเจียฮุยแทงสวนคืนได้มา 1 เกมกลายเป็น 5-3 เฟรม และชั้น 2 สีเจียฮุยได้จังหวะแทง century break 123 แต้มตามมา 5-4 เฟรม จัดทำเหมือนถูกแย่ลังแตนเข้าเบรกยาว 113 108 74 แต้ม 3 เกมรวดขึ้นนำไปก่อน 8-4 เฟรม เป็น century break ครั้งที่ 967 สีเจียฮุยไม่สนใจโลกก้มหน้าก้มตาแทงตามมา 8-5 เฟรม จัดทำได้จังหวะเข้าเบรกยาวอีกครั้ง 66 81 แต้มเอาชนะไป 10-5 เฟรม จัดทำแชมป์รับเงินรางวัล 80,000 ปอนด์หรือประมาณ 3,440,000 บาท คว้าแชมป์สมัยที่ 3 หลังจากก่อนหน้านี้คว้าแชมป์เมื่อปี 2020 2021 2 ปีติดต่อกัน ส่วนสีเจียฮุยรองแชมป์รับเงินรางวัล 35,000 ปอนด์หรือประมาณ 1,505,000 บาท รางวัลเบรกสูงสุด 142 แต้ม จอร์แดนบาวในนัดที่เอาชนะหลงเจ๋อห่วง 5-4 เฟรม รอบ 128 คน แซมไคกี้ในนัดที่เอาชนะเลียมพูเลน 5-2 เฟรม รอบ 64 คน โดยจะแบ่งเงินรางวัล 5,000 ปอนด์หรือประมาณ 215,000 บาท คนละครึ่ง ไฮไลท์รายการถัดไปวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 สนุกเกอร์รายการ Championship League 2024 ณ มอร์นิ่งไซด์อารีนาเมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2023 จอห์น ฮิกกินส์ เอาชนะจัดทำ 3-1 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 144 แต้ม จอห์น ฮิกกินส์ เงินรางวัลแชมป์ 10,000 ปอนด์ รองแชมป์ 5,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 1,000 ปอนด์ รายการนี้เป็นรายการเชิญนักสนุกเกอร์ชั้นนำ 25 คน มาทำการแข่งขันแบบแบ่งกลุ่มพบกันหมด ปัจจุบันการแข่งขันดำเนินการไปแล้ว 2 กลุ่ม โดยกลุ่มที่ 3 มีนีล โรเบอร์สัน เตียวโกตง ทอมฟอร์ด อาลีคาร์เตอร์ ยืนรออยู่ โดยมี มาร์คเซลบี้ ไฮเลวินสัน แกรี่วินสัน เข้ามาสมทบกลุ่ม 3 และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 142 แต้ม อาลีคาร์เตอร์ ในนัดที่เอาชนะไรอันเดย์ 3-0 เฟรม รอบแบ่งกลุ่ม 3 ส่วนรอบแชมป์กลุ่มจะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 1-2 มีนาคม 2567 โดยมีแชมป์กลุ่มที่เข้าไปรอแล้ว แชมป์กลุ่ม 1 จวดบิงแฮม แชมป์กลุ่ม 2 คริสเวกคิน ส่วนลอนนี่โอซูลิแวนอยู่กลุ่ม 7 มีคิวจะทำการแข่งขันวันที่ 28-29 กุมภาพันธ์ 2567 โดยมีจิมมี่โรเบอร์สัน สีเจียฮุย ร่วมกลุ่มเป็นตัวยืน รอการสมทบผู้เล่นจากกลุ่ม 6 อีก 4 คน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ